สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจสอนลงเขียนแบบเครื่องกล 3D CAD แล้วก็ YouTube Channel CAD i Draw และผมแอดมินอุ้ยนะครับวันนี้เข้าสู่คลิปที่ 7 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขึ้น part ชิ้นที่ 7 ชื่อว่า Support Gear นะครับ เป็นเหมือนกับบูทแล้วก็ไปลองแล้วก็ล็อกตำแหน่งของเฟืองไว้นะครับ ด้านนอกเนาะ มาดูนะครับ อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะมีองค์ประกอบในเรื่องของตัวร่องริมขาดขึ้นมาเพิ่มเข้ามานะครับเบื้องต้นเลยเราไปที่ New หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม Autodesk Inventor เข้ามานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราไปที่ Standard Millimeter IPT เหมือนเดิมเลือก Metric ก่อนนะครับ แล้วก็ double click รอสักครู่นะครับ ตัว PDF ไฟล์ก็ดูตาม ไฟล์ที่ผม drop ไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับหลังจากนั้นเมื่อเรา new ไฟล์ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเรากด ไปที่ isometric view เพื่อที่จะให้ โปรแกรมเนี่ยแสดงเป็น 3 มิตินะครับ แล้วก็จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นไปที่ Model Browser เราไปเลือก Work Plane เนี่ย การเลือก Work Plane เนี่ยผมพูดเสมอนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับทิศทางให้เราไปพิจารณาตัวภาพประกอบหลักก่อนนะครับพอเวลาขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยเวลาเราเอาไปประกอบเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องมาปรับทิศทางกันให้เสียเวลานะครับ ผมเลือกที่ YZ Plane แล้วก็เลือกไปที่ Create Sketch นะครับ หลังจากนั้นผมก็ ใช้คำสั่งลายปกตินะครับ เริ่มที่จุด origin ลากไป ให้เท่ากับความยาวรวมทั้งหมด21 เพื่อที่จะกำหนดระยะ overall ไว้ก่อน ไม่งั้นมันจะผิดเพี้ยนมากเกินไปนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งลายลาก ให้ได้ shape คล้ายคลึงคร่าวๆนะครับคล้ายคลึงคร่าวๆแล้วก็ลากมาบรรจบจุดเริ่มต้นนะครับ กด ESC ออกจากคำสั่ง เปลี่ยนเส้นกึ่งกลางให้เป็น center line นะครับ ไม่เอาเป็น construction นะครับไปที่ dimension กำหนด OD สุดก่อนนะครับ โตสุดก่อนเท่ากับ 70 ดูแบบตามผมไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูนี้การอ่านแบบนะครับ step ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับการอ่านแบบนะ เราพิจารณาดีๆนะครับ ต่อไป ด้านนี้ มี2 step ตรงนี้นะครับ step ที่1 40 step ที่2นะครับ30นะครับ โอเค ถัดไปอันนี้เราก็เหลือแค่ระยะความลึกแต่ละ step เท่านั้นเอง ดูที่แบบนะครับ เอื้ออำนวยในการกำหนดขนาดฝั่งไหนก่อน ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้6ฝั่งนี้9อุ้ยมือลั่นนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ 6 นะครับให้ตามแบบไปเลยนะครับ แบบให้ค่อนข้างเคลียร์โอเค ถัดมาผม finish sketch แล้วก็ใช้คำสั่ง revolve เลยปกตินะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ โปรแกรมจะทำการอ่านค่าเส้น center line ให้นะครับ เราก็แค่กดโอเคเท่านั้นเอง ต่อไปหลังจากนั้นนะครับ ผมจะมาทำการเจาะรูเลยได้ไหมเจาะรู ซึ่งรูในที่นี้เขาเป็นรู hub นะครับ ที่ใส่ร่องริม ให้เราแยกออกเป็น2 feature ดังนี้ก็คือ feature 1 feature hole 2 feature รูไอ้ feature ตัวร่องริม นะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง hole เจาะไปก่อน ง่ายสุด เจาะแบบร่วมศูนย์นะครับ เลือกไปที่ผิวด้านนี้ แล้วก็เลือกไปที่วงกลมส่วนโค้งผิวไหนก็ได้นะครับ ให้เขาร่วมศูนย์นะ แล้วก็ปรับเป็น type เป็นแบบ drill simple hole นะครับ เจาะแบบทะลุ เส้นผ่านศูนย์กลางของรูเท่ากับ 18 นะครับ18 เจาะทะลุไปเลยกดโอเค ต่อไปร่องริมผมจะทำยังไง ผมมาทำการสเก็ตที่ผิวด้านนี้แล้วก็เลือก create sketch นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้คำสั่ง rectangle ลากไปก่อนนะบริเวณใดๆคร่าวๆค่อมไว้ ถัดมาผมมาใช้ vertical constraint เลือกไปที่จุดกึ่งกลางของเส้นกับจุดกึ่งกลางของจุด origin ของโมเดลนะครับ ต่อไปผมมาใช้คำสั่ง dimension constraint กำหนดความโตของร่องเท่ากับ 6 ระยะตรงนี้ผมล็อกไว้นิดนึงนะครับล็อกไว้นิดนึงเพื่อที่เวลาเราปรับเปลี่ยนขนาดรูมันจะได้ไม่ต้องเขยื้อนนะครับ ในตำแหน่งของร่องริมนั่นเองถัดมา OD เขาให้กำหนดจากตรงนี้ด้านบนของผิวแล้วก็ขอบรูนะครับ เท่ากับ 20 เราก็จะได้ความสูงในการ cut hub ขึ้นไปลักษณะนี้ต่อไปเส้นนี้เพื่อความชัวร์เปลี่ยนให้เป็น construction line ด้วยวิธีการคลิกขวาแล้วก็เลือก construction ต่อไปเลือก finish sketch extrude ครับง่ายๆเลย เลือก boolean เป็นแบบ cut นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบ distance เป็นแบบ to all นะครับ แล้วก็กดโอเคเลยง่ายๆ ถัดมา ตรงไหนอีก ครบแล้วนะครับ เหลือ chamfer chamfer เท่ากับ1คูณ45 ก็มี 2 ขอบเลือกไปที่ขอบนะครับ แล้วก็เลือก chamfer ใส่ค่า 1 เนื่องจากว่า 2 ฝั่งก็เท่ากันก็เลือกนะครับ เสร็จแล้วโอเคได้เลย อีกอันนึงคือ fillet fillet R2 นะครับ ก็จะมีตำแหน่ง 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ วิธีการเหมือนเดิมนะครับ จิ้มไปที่ขอบเลือก fillet แทน R2 อยู่แล้วเขาจำค่าล่าสุดนะครับ เราก็เลือกให้ครบ เลือกให้ครบแล้วก็กดโอเคไป ครบอย่าง ครบแล้วนะครับ แต่ในนี้ผมจะเสริมในเรื่องของตัวที่เป็น chamfer ตรงร่อง hub นะครับเพื่อเวลา สอดใส่เพลาเนี่ยมันจะได้สะดวกมากขึ้นนะครับ กดโอเคไป เท่านี้ที่เหลือนะครับ เราปรับยังมีรูนะครับ ดูแบบดีๆเลือกไปที่ผิวนี้นะครับ ผมจะใส่รูร้อยผ่านสำหรับยึดนะครับ ผมใช้คำสั่งลายก็ได้อะ จิ้มไปที่ตรงนี้ ใช้คำสั่งลายเราจะได้ไม่ต้องกำหนด 2D constraint อีกรอบ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะครับ 54 หาร 2 นะครับ PCD คลิกขวา construction finish sketch ไป ใช้คำสั่ง hole นะครับ เจาะแบบ simple hole เลือกไปที่ปลายเส้น เส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ 5.5 นะครับเราก็ใส่เข้าไปเลย 5.5 เมาส์ผมไม่ค่อยตอบสนองนะครับมือ <laughs> ต่อไปสุดท้ายแล้ว เราก็ใช้คำสั่ง circular pattern นะครับ เลือกไปที่ feature hole ใน model space อย่างนี้เลย แล้วก็คลิกที่ rotation axis ใน circular pattern dialog box นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ส่วนโค้งใดๆนะครับ ใส่จำนวนตรง placement เท่ากับ 4 หมุนไปเป็น 310 องศาคือครบรอบกดโอเค จบ เปลี่ยนวัสดุให้เป็น steel cast นะครับ steel cast เสร็จแล้วก็ปรับสีสักหน่อย เอาสีสักหน่อยนะครับแล้วก็กดเซฟไปเลย ชื่อว่า support gear หรือว่า gear support นะครับ ไปที่ part นะ ไปที่ part gear support โอเค แล้วก็เซฟเห็นไหมครับ ไปที่ view ปรับ reflection เป็น orthographic นี่นะครับ เราก็จะได้ชิ้นงานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ นี่ แล้วก็สามารถเช็คน้ำหนักได้ไปที่iProperty นะครับ แล้วก็ไปที่ Physical กดอัปเดตนะครับ2ขีดนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมแอดมินอุ้ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันในชิ้นส่วนถัดไปของ Transfer Gearbox สวัสดีครับ